ปอคณิษฐานะคะ
ครับ
เป้าหมายของปอนะคะที่ ตั้งไว้นะคะก็คือ ตั้งไว้สูงสุดนะคะตอนนี้ก็คืออยากมีตำแหน่งแล้วก็รายได้นะคะ ไม่ต่ำกว่า100,000 บาท
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาจริงๆปอเป็นคนที่มี
ครับ
ลูกเยอะนะคะแล้วก็รายได้ขั้นต่ำถ้าต่ำกว่าแสนเนี่ยดูแลลูกไม่ได้แน่นอน
อยู่ไม่ได้ มีลูกกี่คนนะครับ
4 คนค่ะทั้งหมดนะคะ
สี่ คนเล็กสุดนี้อายุเท่าไหร่
7 ขวบค่ะเป็นน้องแฝด
อ่า อ๋อ7 ขวบสองคนเลย7 ขวบ
ใช่ค่ะแล้วก็คนโตอีก2
ครับ
คน
เข้าโรงเรียนทั้งสี่คนเลยเนาะ
ใช่ค่ะถูกต้อง แล้วก็
100,000ก็คือทำเพื่อลูกสี่คนนี้
ใช่ค่ะหลักๆก็คือลูกเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
ทำไมจึงทำเพื่อลูกครับ
ทำไมถึงทำเพื่อเขาเหรอคะ
อืม
ก็ เอาจริงๆจะบอกว่า คือ ปอดูแม่เป็นต้นแบบเนาะ
อ่า
แม่ก็เลี้ยงลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมานะคะก็เลี้ยงปอแล้วก็น้องๆแล้วก็พี่ๆมาด้วยตัวคนเดียวปอก็ซึมซับอันนั้นเพราะว่าตอนนี้ปอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน
อืม
ก็เลย มีความรู้สึกว่าอยากให้ลูกเนี่ยภูมิใจในตัวแม่ของเขาคนนี้นะคะว่า
ครับ
ในวันนี้ที่เขามีแม่แค่คนเดียวเนี่ย ที่อยู่เป็นต้นแบบให้เขาอะค่ะคืออยากให้เขาเห็นอยากให้เขาภูมิใจว่าแม่แค่คนเดียวเนี่ยก็สามารถ หาเงินแล้วก็เลี้ยงดูทำให้ชีวิตเขาเนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ย
อืม
มันมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นเหมือนลูกคนอื่นได้เหมือนกันค่ะ
อื ม มันสำคัญยังไง สำคัญยังไงที่จะต้องสำเร็จมีรายได้100,000ต่อเดือนครับ
มันสำคัญยังไงมันสำคัญกับชีวิตลูกของปอมากเลยค่ะมันสำคัญกับอนาคตของเขานะคะ
ครับ
เด็กนะคะโตขึ้นเนี่ยเขามีรูปแบบความคิด แล้วก็ เขาก็มีจุดมุ่งหมายของเขาเหมือนกันนะคะว่าเขาเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาอยากไปเป็นอะไร
ครับ
มีความฝันอยากจะทำอะไรใช่ไหมคะเราคนเป็น แม่เนาะ ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดคือการคอย support เขาคอยสนับสนุนเขา มันสำคัญแล้วก็มีความหมายตรงนี้นะคะตรงที่ว่าเอาจริงๆทุกวันนี้ถ้าไม่มีเงินเรา support ลูกไม่ได้หรอกค่ะ จะ support แค่ทางใจก็ไม่ได้จะ support แค่คำพูดเขามันก็ไม่ได้เนาะทุกวันนี้อะไรก็ต้องคอย support ด้วยเงินทั้งหมดมันก็เลยสำคัญตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเรามีเงิน ลูกปอมีเป้าหมายอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรปอจะสนับสนุนให้เต็มที่เต็มร้อยค่ะ
ก็คือ ใจคนเป็นแม่เนาะเวลาลูกสมมติแค่ บางทีเขาถนัดเรื่องนี้อยากจะเรียนพิเศษเพิ่มนะ
ใช่
เราก็อยาก support เขาแต่พอติดขัดนี่ เจ็บปวดเลย ผมก็เคยเป็น
ค่ะ
ครับจึงเข้าใจความรู้สึก ก็ การบรรลุเป้าหมายนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความหมายของแม่คนนี้ยังไงครับ
การบรรลุเป้าหมายนี้ใช่ไหม
ครับเราเป็นแม่แบบไหนที่เรายืนหยัดสู้จนเข้าเป้าหมายนี้
เป็นแม่แบบไหนใช่ไหมคะ ก็เป็นแม่ที่ ต้องบอกก่อนว่าเราก็มีความอดทนในระดับหนึ่งนะคะ คือเมื่อก่อนก็อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ผ่านมา
ฮัลโหล อ้าวบ่แม่นเนาะ
เพื่อที่แบบจะมองหา ในสิ่งที่จะทำเพื่อลูกนะคะ แต่ก็ที่ผ่านมาก็ถามว่าเจอไหมก็เจอแต่มัน เจอแต่เราไม่สามารถทำได้อะค่ะอาจารย์ จนมาพอถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วก็อายุประมาณหนึ่งจน อายุที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ละลูกเราก็โตขึ้นทุกวันละ
ครับ
การเป็นแม่แบบเดิมของหนูมันเป็นไปไม่ได้แล้วอาจารย์มันหนูต้อง up level ในระดับความเป็นแม่ของหนูให้มันมากขึ้นแสดงศักยภาพให้ลูกหนูเห็นให้มากขึ้น
ครับ
ว่าแม่ของเขาคนนี้ สามารถที่จะทำหน้าที่ แล้วก็ มีศักยภาพที่จะสามารถคอยสนับสนุนเขาให้เดินไปในจุดหมายเป้าหมายของเขาได้ตลอดเส้นทางค่ะ
ครับ เยี่ยมมากวันนี้เป็นวันที่บรรลุเป้าหมายได้100,000เรียบร้อยแล้วเนี่ย ประโยคแรกที่อยากจะไปบอกลูกเลยคืออะไรครับ
ก็จะบอกลูกๆนะคะว่า
อีเมสุดยอด
ณตอนนี้แม่เนี่ยมีรายได้100,000 บาทต่อเดือนแล้วนะลูก เป้าหมายของพวกหนูตอนนี้ และในอนาคตข้างหน้าพวกหนูอยากเป็นอะไรพวกหนูทำให้เต็มที่ เงินเดือนละ100,000 บาทแม่จะคอยสนับสนุนพวกหนูทุกคน
เออ
เราทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้นะครับ เยี่ยมมากเลยครับ ท่านที่สองเชิญเลยครับ